พล็อตมันนะ อ่า อย่างเงี้ยมันประมาณเนี้ย แล้วถามว่านอมินียังไงท่านประธาน
มัน มันมีอะไรผิดพลาดบ้างครับท่าน
นอมินียังไงพอ ตำรวจมารุมจับผู้ร้ายนะพระเอกจากคนธรรมดา ตำรวจจับผู้ร้ายพระเอกเริ่มตะเบะ ผม ร้อยตำรวจเอกสมชายหนองฮีรายงานตัวครับนะ เป็นเป็นนอมินีเป็นตำรวจปลอมตัวมา
ปลอมตัวมา
ปลอมตัวมานะครับ
แล้ว แล้วไปเอาผ้าห่มมาจากไหนกระท่อมร้าง
หาได้ตามห้างขายยาทั่วไป แบบ นี่มันนอมินีนั่นนะท่านประธานทีนี้ไอ้นอมินีที่เลวเนี่ยท่านประธานเราจะพูดถึงนอมินีที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้นอมินีจีนเทาระบาดเหลือเกินท่านประธาน นอมินีจีนเทาท่านประธานที่เคารพครับตอนนี้เรียนท่านประธานที่เคารพว่า